ຄັ້ງແລກເດ້ ถ่ายสวนมัน วิถีชีวิตพี่น้องเอ้ย พามาเบิ่งหมูละ พาเบิ่งเด้
อ ธรรมดา นี่
ไม้กันสั่น
กันสั่น
ตัวนี้ก็ประมาณ 6-7 แสน
กันสั่นบ่
แม่น เลี้ยงแบบบ้านๆ พี่น้อง หมูลาด เอาขี้มันเบิ่ง